สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว skin ใหม่ของมาลอชนะครับ มาลอดนะครับที่มีชื่อว่าจิสตี้วิงกี้วิงกี้วิงมาลอดนั่นเองนะครับไม่รู้ว่า skin นี้สวยหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่นะไม่ใช่น่าทำหรือเปล่าวันนี้ผมมารีวิวแบบเป็นตัวนะทุกคนเป็นตัวรูปแบบของการทำกิจกรรมนะครับก็จะง่ายๆนิดเดียวนะครับให้คุณทำการเปิดแผ่นป้ายครบนะครับโดยการที่เราจะเปิดแผ่นป้ายในแต่ละแผ่นนั้น เราต้องทำ quest ฝั่งขวามือนี่นะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตา ดังนี้นะครับทำ quest ไหนเปิดอันนั้นนั่นเองนะครับก็จะเปิดครบเนี่ยได้รับ skin ของมาลอดไปนะครับส่วน skin เนี่ยผมต้องขอบอกไปก่อนเลยนะครับว่า skin ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะครับฉะนั้นก็ทำใจเอาไว้กันด้วยเด้อนะผมขออนุญาตรับ skin ก่อนละกันนะโอเคเปิดเลยเพื่อทุกคนจะได้รีวิวทุกคนดูนะครับนี่มาลอดชิกกี้วิงกี้วิงกี้วิงกี้คิกส์บัตเทาสกี้เบนที่บิกกี้อะไรก็ว่าไปนะครับโอเค เราไปรีวิว skin กันเลยนะครับไปที่บท fighter แล้วไปที่มาลอดนะครับ skin มาลอดเนี่ย มีบ่อยไหมทุกคนทดลองแล้วกัน นะครับ ผมว่ามาลอดช่วงนี้คือติด meta บ่อยมากนะแต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือเวลามาลอดแม่งอยู่ฝั่งเดียวผมแม่ง ส่วนใหญ่ที่ผมแพ้ประมาณ 80% คือทีมผมมีมาลอด roam ทุกคน แม่งโคตรแห้ง อามาลอดไป off นี่คือจะตึงหมดได้ปะทุกคนคิดว่าไงปะ <laughs> คิดว่าไงบ้างวะ มาลอด offlane อะไรเงี้ย เอาละโอเคเดี๋ยวเราไปดู พวก เนี่ยโมเดลในเกมทุกคนเนี่ยปีกมันจะเป็นแบบพิซซ่าผมว่าโอเคนะเวลาแบบว่าเล่นในเกมอ่ะ โมเดลมันเขาเรียกว่าอะไร detail ของโมเดลอ่ะมันไม่ได้ถูก nerf ทุกคนมันยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยดูเลยตัวมังกรอะไรเงี้ย มันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยทุกคน ไม่เหมือนบาง skin นะครับที่โมเดลข้างนอกอะสวยพวก skin limited เหมือนกันนี่แหละโมเดลข้างนอกสวยนะครับแต่ว่าพอไปอยู่ในเกมนะครับมันกระจอกอะเข้าใจปะ มันโดน nerf อะอะไรเงี้ย นะครับอย่างนี้มันแบบว่ารู้สึก มันไม่ได้ดูโดน nerf เลยนะมันมีโมเดลของมันอยู่แล้วนะครับซึ่งโอเคเลยนะครับ สวยเลยนะทุกคนสำหรับ skin นี้เนี่ยผมให้อยู่ที่8เต็ม10เลยนะเอาจริงนะครับเป็น skin ฟรีแล้วก็โมเดลเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยผมชอบโมเดลแบบนี้มากเลยนะครับ ค่อนข้างโอเคนะทุกคน ถึงแม้แบบไม่มีเอฟเฟกต์ skin ก็ไม่เป็นไรนะแต่ผมชอบแนวเนี้ย มันดูมีความแบบ เป็นตัวเองอ่ะเป็นตัวเองสูงมากเลย <laughs> แล้วก็เนี่ยดูคุณดูดาบเนี่ยเป็นมังกรแล้วก็อยู่ในเกมเนี่ยโมเดลพวกดู detail ต่างๆนะครับไม่โดนลดหลั่นเลยนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับ อ้าวมันกลับไปแล้วประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมทำการรีวิวทุกคนดูแล้วนะก็เต็ม10เนี่ยให้ที่8เต็ม10นะครับค่อนข้างชอบเลยแล้วก็ไม่ค่อยเลี่ยนกับเอฟเฟกต์ skin เลยนะครับแล้วก็เหมือน ที่จะไปถึงเนี่ยที่อีกไม่นานเนี่ย skin ซาต้าจะมาเนาะส่วนตัวผมมองว่าซาต้าจีนอีกนะ <laughs> แต่เห็นว่าแล้วล่ะก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะเดี๋ยวค่อยให้คะแนนตอนนั้นละกันนะครับประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้นะถามว่าพี่มาหลอดเนี่ยควรหยิบตอนไหนดีครับพี่มาหลอดเนี่ยจริงๆมาหลอดเนี่ยหยิบได้นะครับแต่ผมแนะนำเป็นหยิบช่วง แต่แท้งเยอะๆดีกว่านะพวกทาลงทาร่าอะไรเงี้ยที่มันแบบว่าเป็นตัวแท้งอ่ะอย่ารู้ว่า ตัวอย่างอันนี้ก็ได้นะ Wonder Woman อะไรพวกเนี้ยครับมันเป็นตัวที่ True Damage แล้วพวกแท้งๆไม่ชอบพวกยิบเน็ตเนี่ยที่พวก pro player ได้บ่อยๆอย่างเงี้ยพวกแท้งไม่ชอบนะครับก็สามารถที่จะหยิบมาแก้ได้สำหรับมาหลอดนะครับเอ้ยอันนี้ผมดูให้ทุกคนดูว่าผม เมื่อวานนะผมก็ให้ไอ้นี่ในตัวเนี้ยมันเริ่มไม่กลัวแล้วทุกคนมันเริ่มแบบว่าให้ผมแบบว่ามันเริ่มมาเดินวิ่งใกล้ๆผมแล้วผมเรียกมันเอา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 มันก็เดินมาขานผ่านขาผมนะครับเนี่ยแต่ว่ามันกลัวไอ้ตัวลายเนี่ยมันไม่กล้ากินนะผมก็เลยขออนุญาตลดเสียงแล้วกัน จริงๆมันมีเสียงพูดผมเลยนะแต่ว่ามันเลื้อนนะทุกคน ไอเนี่ยผมตอนแรกผมวางว่าตรงเนี้ยแล้วผมไอเนี่ยมันกลัวไอเนี่ยมันก็เลยมากินตรงนี้พอไอนี่เห็นว่ากินตรงนี้มันก็เลยเดินมากินตรงนี้ไอนี่ก็บอกอ้าวเสร็จกูตอนนั้นใหญ่กูเยอะเลยยี่หูกินแม่งเลย เนี่ยทุกคนเห็นไหมไอนี่ตอนแรกมันกินอยู่นี้จะเฮ้ยแม่งเอ้ยไม่ได้กินสักทีนี่มึงมองอะไรกูตั้งหนา ตัวฝั่งขวาบอกเอ้ยมันแย่งหนูกิน ดูดิ พี่นุ่มมันแย่งหนูกินเหรอหนูไม่สามารถจะกินได้เลยใจร้ายเดี๋ยวอยู่กับกูแดก ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับก็อะไรอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับจริงๆผมก็ให้มันแทบทุกวันเลยนะ แต่อาหารแต่หมาที่อยู่แถวๆในมอผมไม่ค่อยได้เข้าถ้าผมเข้าไปผมก็ให้ตลอดแหละ นะครับอาหารหมาถุงหนึ่งถุงละ40ผมไปรอบหนึ่งอ่ะแถวในมออ่ะผมได้เที่ยวละ25ผมขาดทุน15 บาทแต่ผมไม่สนใจแล้วเว้ยทุกคนผมอ่ะตั้งใจที่จะให้อยู่แหละนะครับสวัสดีคุณยูอาร์ก็เซนนะครับกล่องนี้ที่สุดของความเกลือ เมื่อคืนดูเบคอนกับไฮด้าแข่งเบคอนแพ้ด้วยใช่ครับ ไอไฮด้าเนี่ยผมว่ามันเล่นคล้ายๆกับทีมที่เบคอนแพ้ในรอบชิงนะ <laughs> ผมไปดูมาแล้วแม่งรู้สึกมันใช่นะและคือจังหวะพวกช่วยชะตาต่างๆนี่ก็คือไม่เข้าข้างของ เบคอนไทม์นะอย่างเช่นช่วง dark อ่ะโอ้โหแม่ง สวัสดีคุณเอ็ดนิวนะครับกล่องเกลือละลายคูปองนะครับสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะสวัสดีคุณบอลวัชริศด้วยนะครับจากใจคนเคยสุ่มนะแต่ผลที่ได้มาคือเพชรชิ้นส่วน skin rune มาครบองค์ประกอบกันเลยทีเดียวนะครับถ้ามีกำลังพอๆหรือคูปองเยอะแนะนำไปซื้อสดดีกว่าครับชัวร์ดีกว่านะครับขอให้เสียงหายไวนะครับขอบคุณมากนะครับจริงๆมันเป็นแค่วันเดียวนะตอนแค่ตอนเย็นๆเท่านั้นแหละตอนดึกๆนะครับตื่นมาก็หายแล้วนะครับสวัสดีคุณบนซ่าด้วยนะครับกล่องนี้ ผมเปิดได้ว่า O14 คูปองตึงนะครับรอ skin เอลสุนี้ไม่ไหวแล้วนะครับไม่กลับมาลดสักทีช่วงนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เล่นนะครับนี่เรียกว่าขึ้น rank สูงแล้วอิ่มตัว เนี่ยผมไม่เคยเปิดได้ในกล่องนี้สวัสดีคุณเจนิสด้วยนะครับอยากได้เอลสูแต่มันเกลือคุณเจนิสบอกว่าสุ่มไปแล้ว50คูปองแล้วเติมผมไปนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีคุณโจเซฟโจซานะครับ skin Maloch ไม่ค่อยสวยเลยครับเสียดายน่าจะมีเอฟเฟกต์ skill พี่ชอบมากเลยนะให้8เต็ม10ไปนะ <laughs> ลองครับจะเกลือหรือเปล่านี่ขาจรนะสวัสดีมากนะครับ สวัสดีคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณอาร์เทเรียด้วยนะครับสวัสดีคุณชลทานด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับใครดูจบนะพิมพ์มาหน่อยนะครับว่า07แล้วก็เต็ม10นะให้คะแนน skin นี้ของ Maloch เท่าไหร่ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวเนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกแบบอิ่มตัวกับพวก skin แนวจีนของ RoV มากเลยมันมากันเยอะเหลือเกินนะครับไม่รู้มันเลี่ยนแล้วตอนนี้รู้สึกเหมือนกินแบบ KFC ที่แรกๆอาจจะอร่อยแบบโอ้ยชอบจังเลยแต่พอหลังๆรู้สึกชิมมันไม่ใช่ละ ผมจุ่มชีสเยอะเกินไปละประมาณนี้ทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปอันนี้ก็คือจบแล้วทุกคนสามารถปิดได้เลยนะสมมติคลิปได้ถึง8นาทีเดี๋ยวผมตัดช่วงนี้ลงแล้วกัน นะครับน้องออมสินมันจะแซงผมแล้วทุกคน อีบ้าเหรอ กูไม่หนีด้วย โหว้าวแล้วทุกคนว้าวจริง โอ้โหมันหลบอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยสู้ไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ยมันอยากเล่นสนุกก็เปล่าอยากเล่นสนุกก็เปล่า ไม่อยากก็ตีไม่อยากก็ตี เรียบร้อยแพ้ <laughs> ตัวมันสู้ไม่ได้ทุกคนประมาณนี้ถ้านี้ทุกคนถ้าก็ชอบไปเรียนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะล้างแค้นมันให้ดูทุกคนไปเลยกันดู let's go ไป ผมตีไม่ตายทีวะทุกคนอย่างแห้งเลยอะ ไม่มี skill เหลือละ ไอ้เหี้ยเอ้ยเราจะแพ้ทุกตาไม่ได้นะเว้ยแม่ง ปาดอกไปแล้ว อะไรอะอะไรอะ อะไรทำอะไรทำอะไร เฮ้ยตายแล้วทุกคนแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ยาฮูโดนกูสา โดนกูสา มึงอกหักแมนตีกูกะอกหักคือกัน งงไปดิโดนกูนวดโดนกูนวด บอกเลยว่าปั่นประสาทครับผมเหลือครบเลยตอนเนี้ย เหลือครบเลยพร้อมวิบับละ จบครับผมจะไปยากอะไร บอกแล้วตัวมันสิแพ้ทางมันจะเล็ดสูตรผมได้ดอกเด้อผมก็พิวฟุบฟับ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 ฟุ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 บมันมาสู้ได้ยังไงวะทุกคนประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับเรียกได้ว่าทุกตัวเนี่ยมันก็มีตัวที่แก้ทางมันอยู่แล้วนะครับเราก็เลือกตัวที่มันชนะทางมันแค่นั้นแหละแล้วเราจะสามารถชนะมันได้นะครับประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบาย